ให้ความรู้สึกกันเหลือเกินเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
แม่น
โอ้คันคันอยู่ใกล้กันน่ะจักสิเป็นจังไดก็ยันทะลุเลยแต่ <laughs> ข่อย
<laughs> เจ้ายันอดตีบ่ได้บ่
บ่ บ่ข่อยสิใส่เก็บเสียงเลย
โอ้
<laughs> ใจข่อยได้ใจข่อยได้ใจข่อยได้ข่อยสิใส่เก็บเสียงเลย
โหดอีหลี บ่ว่าไผแล้วมันหลอกกันเด้
เออ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะเบิร์ดสุหมองสุบอนบ่ว่าสิเป็นด้านนอกประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศก็แล้วแต่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบอส Channel อีกแล้วพี่น้องมานี่ก็เนาะทางทีมงานเพิ่นพามาหาเอื้อยเพิ่นเอื้อยที่ว่าบ่าวไทยหลอกพี่น้องเพิ่นเจ็บใจเพิ่นก็เลยโทรหาเพิ่นอยากมาเล่าเรื่องราวระบายอารมณ์ว่าซั่นโทรหาพ่อน้องแพทย์น้อยเนาะบ่าวบอสก็เลยได้เข้ามานำเพิ่นก็คือเจ็บช้ำน้ำใจสุดเติบแล้วเพิ่นโทรหาว่าอยากระบายอยากเล่าเรื่องราวว่าซั่นเนาะทั้งหลังนี่ก็สิเป็นเอื้อยของเพิ่นเอื้อยอ่าเริ่มประวัติกันเนาะเริ่มชื่อของเอื้อยเพิ่นเคยได้มาถ่ายเทื่อนึงแล้วตอนนั้นว่ามาถ่ายให้ผู้บ่าวเพิ่นน่ะเห็นคลิปตอนนั้นนะเพิ่นเว้านะแต่ในมานี่ก็คือ เรื่องราวสิเป็นจังใดก็ไปเบิ่งเลยได้ยินว่าบ่าวเพิ่นน่ะหลอกเนาะก็บ่วัดก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ยแปลว่าคันสิว่าเล่าไปเองก็ย่านมันบ่ถูกพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบว่าชวน เอฟ ซี เนี่ยไปพบไปพ้อกับเพิ่นเลยเนาะแบบว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือแบบว่าบ่าวไทยเนี่ยหลอกชาวลาวล่ะไปไปพบกับเพิ่นเลยเนาะจากปากเพิ่นเลยว่าสิแม่นแท้บ่หรือว่าจังใดก็ไปพร้อมๆกับบ่าวบอสเลยเนาะไปจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบอสก่อนเด้อก่อนสิไปรับชมเนาะเพราะว่าบ่าวบอสก็เริ่มเฮ็ดคลิปยังเว้าบ่ค่อยเก่งบ่ม่วนปานใดพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษลำหลายๆเนาะไปบาดนี้ชัดแล้ว
โดยได้ละอ่ะโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับทางร้านเอื้อยคือเก่าพี่น้องเนาะเอ้าสบายดีเอ้ย
อ่ะสบายดี
สบายดี
โดย
เอ้ยศิลครคือเก่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นี่ก็สิมาถามเรื่องราวอีกเนาะ
แม่น
ว่าเป็นจังใดมาจังใดหลังจากมื้อนั้นเพิ่นได้ติดต่อมาว่าจังใดเนาะ
แม่น แม่น
นะเพิ่นได้ติดต่อมาอยู่บ่เอ่ย
ติดต่อมามื้อคืนมื้อ
คืนคืนมื้อนี้
มื้อซืน
อ๋อ
อ๋อ
คืนสามสองมื้อคืนหลัง
แสดงว่าเพิ่นเห็นคลิปแล้วบ่จ๊ะ
เพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นเห็นคลิปเออเพิ่น
แม่นสงสัยเพิ่นสิเห็นคลิป
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นคลิปบ่
เห็นคลิป บอกบ่ได้บอก
อ๋อ
บ่ได้บอกว่าเห็นคลิปหรอกเอ๊ะเพราะว่ามื้อนั้นน่ะข้อยโทรไปแล้ว เมียเพิ่นหับ
เพิ่นมีเมียบ่
อ๋อ
มีเมียแล้วเมียหาก็เอากันนี่นะให้ม่ๆนะ
โอ
เพิ่น
โอ
เมีย้เมียเพิ่นไปอยู่นำอยู่พุ่นบ่
แม่นอยู่ในห้องข้อยโทรไปแล้วเมียหับโทรศัพท์เลย
อ๋อ
ว่า อาจมีลูกมีเมียเอ้ยมีลูกมีเมียแล้วอ่ะ
โอ
เขาว่าเออบ่เกี่ยวข้อยจะคุยกับบอยเขาว่าแล้วก็เลยวางสายแล้วก็บอยโทรมา
้
เพิ่นมีเมีย
อ๋อเมียเพิ่นบ่อั่นเว้าว่ามีลูกมีเมียแล้วน่ะ
คนคนคนไส
แม่นคนคนบ้านนั้นเขียนเด้อ
อืม
อ๋อคนลาวเฮานี่บ่
คนลาวในห้าง
ชื่อจะได้น่ะ
ชื่อธง
สาวทง
สาวโท
อ๋อ
ไผเนาะบัดนี้เคยเห็นบ่คน
บ่เขาอยู่ไทย
บ่แฟนก็บ่เคยเห็น
เด้รูปนี่ข่อย
เพิ่นเอากันน่ะ
อืม
อยู่ไทยเพิ่นบ่ตอนนี้
อยู่ไทยอยู่ในห้องนำกัน
อ๋อนึกว่ามาเอากันอยู่ที่
ข่อย
สุดยอดอีหลีเขาว่า
โอ้มี
สุดยอด
เนี่ยเนาะ
แบบว่าคนถ่ายถ่ายคลิปคือกันบ่
จริง
กับเมียเราหรือว่าคนบ่เคยถ่ายคลิป
บ่บ่บ่เขาไปเฮ็ดงานดี
ๆบ่เคยเนาะ เราจะไปเราไปเฮ็ดงานแล้วพ้อกันอยู่พู้นหั้นนะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็คือสรุปเรื่องราวเลยเนาะบัดนี้เจ้าได้ฟังแนวนั้นแล้วก็ได้
ทั้งฟังทั้งได้เห็น
อ๋อ
ทั้งได้ฟังทั้งได้เห็น
ส่งรูปส่งรูปมาให้ข้อยเห็นเด้ส่งรูปมาให้ข้อยเบิ่งเด้
โอ
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้แหละ
้
ไผเป็นคนส่ง
เพิ่นเองส่งมาเอง
ผัวอันผู้บ่าวจะเข้าเจ้านี่บ่
อืม
แม่น
อ๋อ
ก็ถือว่าจบกัน
คือว่าสรุปได้เลยก็คือจบเนาะ
จบกัน
แม่น
ก็ถือว่าเอื้อยได้คิดคาดคะเนนี่ถือว่าถูกต้องเนาะ
แม่น
โอ้เอ้ยว่าบ่มีผิดเลยค่ะเออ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 เบิ่งคนน่ะเออนับ
แม่นเนาะ
อืม
แต่แนมเบิ่งส้นตีนเออก็ฮู้แล้วบ่หาบ่จำเป็นตัวเอื้อยก็ได้เอื้อยเอื้อยเอื้อยเคยบอกหลายครั้งแล้วเอื้อยถามมาหลายครั้งเอื้อยเคยเว้าหลายครั้งแล้วเด้ว่ามีแต่ปฏิเสธเอื้อยตลอดว่า
โดย
อ๋อ
สุดท้ายมาความจริงมันเปิดเผยเด้เปิดเองเด้
โอ้
อืม เอื้อยก็รู้สึกเสียใจแรงเติบบ่
ก็บ่ได้เสียใจแต่เสียความรู้สึก
อื
โดยโดย
ก็บ่ได้เสียใจเสียความรู้สึกหัวใจยังคือเก่า
ม แม่นเนาะ
<laughs>
แบบว่าเดี๋ยวความรู้สึกเพิ่นเพิ่นบ่บอกเราแต่แรกเนาะ
เพราะว่า
แม่นเฮาเขาเฮาเคยถามแล้วถ้าบอกเฮาเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาก็บ่นั่นแต่เสียความรู้สึกที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันที่ผ่านมาเนาะ
แม่น โดย
ระยะเจ็ดเดือนเนาะ
อ๋
โดย
หั้นนะ
อ
บ่น่าสิมาเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
ถ้าบ่
ทั้งๆที่ว่าโทรคุยกันทุกวันทุกวันแล้วเป็นหยังจึงเฮ็ดได้หั้นนะคนเฮากับ คนเฮามันก็สิบ่เป็นเสมอคนไปดอกมีแต่สิเป็นบางคนซื่อๆเนาะ
โดยแม่น
เออ น่าน่าจะแม่น
ห่างกันตอนบ่ได้คุยนี่
รักแท้แพ้ระยะทางบ่จักเนาะ
บ่ว่าบ่ค่อยว่าฮักแท้แพ้ใกล้ชิดว่าซั่น
แม่น
เออ
<laughs>
แล้วก็มีแต่ขอโทษข้อยข้อยบ่รับเลยคำขอโทษเอาไปคืนเลยข้อยบ่เอาคำขอโทษเขาว่า
อ๋อ ก็น่าเห็นใจเนาะ
แม่น
อ๋อ
ระยะคุยกันนี่บ่ได้คุยกันนี่โดนบ่เอ่ย
มื้อหนึ่งเท่านั้นนะ
มื้อหนึ่งเท่านั้น
มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งได้เมียใหม่เลย
มื้อหนึ่ง
<laughs> บ่ตะโทษอีหลีเนาะผู้บ่าวไทยนี่
<laughs> อ่ามื้อหนึ่งเท่านั้น บางเทื่อก็อัน บางเทื่อก็สิบปลายชั่วโมงเท่านั้นนะ
อันนี้ถือว่าเฮาเว้าได้เต็มเลยได้ว่า อันผู้บ่าวหลอก
อืม
แม่นเป็นผู้บ่าว
แม่น
แม่นหลอกให้ตายใจเนาะ
หลอก หลอกไอ้ หลอกเอ้ยหลอกมาทุกที่อ่าหลอกไอ้หยังก็เขาว่า หลอกไอ้หยังก็ว่าว่าว่ามักแต่ไปเอาคนอื่นน่ะนะ
อ๋
อืม
<laughs> หลอกให้มักแต่ไปเอาคนอื่นทั้งๆที่ว่าคุยกันทุกมื้อเขาไปเอาคนอื่นหมายความว่าแนวใดแบบนี้เนาะ
อ โดย แม่น
ก็แม่นอยู่ดอกว่าบ่แม่นว่าอันนั้นเนาะ
อืม
แม่น
เป็นแนวใดคือเฮ็ดได้
คนได้ล้มได้คุยกันนะได้
แม่น
ลงคอเนาะ
อืม
ก็ยากที่ทำใจอยู่แหล้วเนาะแบบว่าผู้ที่นั่นแหน่ก็เนาะแต่ว่า
ก็บ่เป็นหยังข้อยบ่ได้เป็นหยังข้อยก็
อ๋อ
สบายเด้ข้อยก็บ่ได้คิดหยัง
ทั้งๆที่ตัวเองสิบ่คิดมักบ่เอาอยู่แล้วคุยเพื่อหยังเนาะ
โดย
หั้นแหละเจ้าข้อยก็จนว่าว่าเอาเจ้าก็เป็นลูกผู้ชายพออยู่บ่ข้อยถามแนวนี้แล้วก็บ่ได้ตอบข้อยเป็นลูกผู้ชายพอแล้วก็ว่าเอาจะเอาสมองส่วนใดมาคิดแล้วเจ้าคิดเจ้าเว้าออกมานะเจ้าคิดอยู่บ่หรือบ่คิดข้อยถามแนวนี้นะ
อืม อืม อ
แล้วก็ไปืตอบเป็นแต่ละตอบข้อยว่าเออขอโทษว่ะมีแต่ว่าเออให้พี่โชคดีเด้อแนวนี้
ม
บ่เขาว่าบ่รับคำขอโทษเจ้าเด้อเขา
โดย
คุยกันมาเกือบปีเนาะ
อ๋อ
บ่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 
มีสายแล้ว
อ๋อ
คิดถึงไหม
อืม
อ๋อ
อืม
สิบสี่ปีแล้วเสียเวลาเฮาคันว่าบ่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 คุยก็สิเป็นหยังเนาะเราบอกเฮาแล้วก็แล้วเฮาถาม
บ่ฮักยังมาให้ความหวัง
แม่นอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างความหวัง
คือว่าเราตัวแหละเนาะ
แต่ว่า
ตัวอริยหล่อเนาะ
น่ะตัวกันจนตายใจน่ะ
เออ เออโอ
แล้วเพื่อห้ยังหั้นนะเพื่อให้ทางนี้เสียความรู้สึกซื่อๆหวังหวังสิได้หยังจากทางนี้ก็บ่มีเนาะ
เออ บ่บ่ เออบางเออลักษณะว่ามามาทำลายจิตใจเฮานะมา
อื
อ๋อ
ม
คนผู้นี้อันน่ะร้ายกาจที่สุด
แม่น
ไอ้ลูกไม้หยังเขาว่าเอิ้นลูกไม้ไทย
คือว่าบ่าวไทยนี่
<laughs> ลูกไม้ไทยบ่
อันนั้นเลยดีเนาะ
ลูกไม้ไทยบ่ธรรมดาเลย
แม่น
มันก็มีช่องมุมแบบนี้แหละมีบางเทื่อก็สาวลาวหลอก
แม่น
อืม
บ่าวไทยบาง
อืม
นั่นเด้อ
เทื่อก็บ่าวไทยหลอกสาวลาวก็มี
บ่าวไทย
อืม
เนาะ
มัน
แม่น
หลายเหตุการณ์เนาะ
แม่น
เพราะว่าไผก็บ่ได้สน
อันนี้ตั้งใจมาหลอกโดยเฉพาะเนาะ ก็
แม่น
ก็ยัง ตั้งใจมาบอกหลอกโดยเฉพาะ
โอ้ย <coughs> อ้ายจากนี้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดต่อเนาะบัดนี้ก็คือขาดการติดต่อกันเลยบ่ได้เป็นเพื่อนกันในเพจอีกบ่
เป็นอยู่ก็เวลาเฮาโพสต์หยังก็กดอยู่
ยังเป็นอยู่ เอ่อ
เขาติดตามเขาเบิ่งอิหยังอยู่แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ติดต่อบ่ได้โทรนะเขาก็บ่ได้โทรเขาก็บ่ได้วนแล้ว
อื
เพราะว่าสิวนไปมีความหมายหยังสมมุติว่าเนาะ
ม
โดย
เออเพราะว่าผู้ชายมันมันก็บ่ได้มีผู้เดียวในโลกเด้มีหลายเฮาก็สิไปแคร์หยัง
แม่น
อ๋อ
หั้นนะ
แม่นๆ
ก็ยังดีเราเป็นผู้ใหญ่พอเราทำใจได้ไวเนาะหรือยัง
เออ อืม
แม่น
ว่ายังทำใจบ่ได้ปานใดบ่หรือว่าจั่งใด
เออ ได้โอ้บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาใด
<laughs>
<laughs> บ่มีปัญหา
ว่าเพิ่นเข้มแข็งเนาะ
เออ
แม่น
อ่าเอื้อยเพิ่นผ่าน
ข้อยบ่มีปัญหา
อ๋
อุปสรรค
เออ
อ
อุปสรรคมาหลายแล้ว
อืม
โอ
ของส่ำนี้อะมัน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 ธรรมดาคนแค่คุยกันลมกันเท่าแต่ว่ามาให้ความหวังแล้วก็มาให้การคองคอยนะคันเฮาบ่มีความหวังก็บ่มีความสามารถแหละ
้
แถมแถมยังเว้าอีกได้ว่ามื้อนั้นสิมามื้อนี้สิมาเนาะ
แม่นบ่ได้ตัวแต่ข่อยได้ตัวของพวกอันซ่องเลย
เคยเว้าบ่
แม่น
สี่ห้าซ่องตัวไปเลย
อ๋อเพิ่นโทรตัวอีก
ว่าสิมานะ อืมโทรมาตัวแล้วก็โซ่โซ่โซ่พาสปอร์ตรถเลย อ่าส่งมาให้พวกช่อง
อ๋อ
YouTube นี่ ดู
หลอกจนทั้ง YouTube ตายใจ
เออเออ บ่โอลี่ก็ยังคล่องบ่น้องแผดก็ยังคล่องอยู่เนาะ
เออคือว่า
อ่
แม่น
เอาอ้ายเพิ่นว่าสิมาเนาะเพิ่นเว้า
า
แม่นแม่น
เนาะ
อืม
เพิ่นว่าว่าปีใหม่เพิ่นว่าจะมานะปีใหม่
อืม
แม่น
ปีใหม่สกล
อื
แม่นบ่
อืมปีใหม่สกล
ม
แล้วบ่มาพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วเอาเมียใหม่จ้อยบ่
บัดนี้ทั้งๆอันมีบางนะบางในอาทิตย์นี้ยังบอกข่อยว่าข้อยสิไปกรุงเทพวันที่หนึ่งนะยังบอกข่อยว่าอันบ่ต้องไปแล้วข่อยบ่สิไปหาเองว่ะปีใหม่ลาวว่าสิอีกเด้ยังตัวมันสิสาใหม่ลาวอีกเด้
แถมเอาก็ยังมาเอาคนลาวอีกหั้นนะ
เออมาเอาคนลาวเออเขาว่าคันนั้น
อ๋อ
คันนั้นนั่นเอาบ่อื่นบ้านติดกันกับบ้านข่อยอีกสามคนก็ฮู้แล้วเอาฮู้ส่งฮู้มันข่อยเบิ่งก็ฮู้แล้วคนลูกเพิ่นผู้นี้ก็ฮู้เบิด
อ๋อ
โอ้
<laughs> แต่นางอันเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งนะก็ยังบ่ได้ขาดกันดอกกับผัวนะ
อันนั้นก็ได้
อืม
เอาแล้วบาด
อ๋อเพิ่นลงเฮ็ดงานบ่นางเนี่ย
เออเออตามเขารายงานของฟังได้คนไทยบ้านเขาเจ้าเราบ่น้องก็ร้องนางนี่ได้ลูกหนึ่ง
อืม
อ๋อโดยๆ
อันตรายเนาะ
ชาวหยังนะ
สาว
พุทธบุรุษ
สาวทงสาวทง
สาวธง
เถิง
อื
สาวทง
ม
แต่เพิ่นไปคุยกันจังได๋เนาะเพิ่นคืออ้อมล้อมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม แม่น
หรือว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานใกล้กันก็บ่ฮู้แหล้วเนาะ
แล้ว
เออ
อาจจะหยอก
แม่น
น่าจะเป็นงานไก่กันนั่นแหละ
กัน แต่ว่าเอาเพิ่นเอาใกล้กันแท้เนาะ
นั่นแหละ
<laughs>
คือเห็นกันเนาะ
แม่น
เออ
อื
<laughs>
ม
โอ้อันตรายใช่ไหม
เฮาก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่ามีหยังก็อยากให้เว้ากันก่อนน่ะนะ
เออบ่เป็นหยัง เออบอกเฮาเฮาบ่ได้เสียใจเด้เฮาก็บ่ได้นั่นเด้
แม่น ก็เสียความรู้สึกคือแม่น
บ่ได้เสียความรู้สึกเนาะเออ
มีแต่ว่าภาคทั้งถึงบ่าว
ในเพิ่นว่า
บ่าวไทย
ไทยอีกเนาะ
แม่น
ว่าถ้าบ่ให้อยากให้เฮ็ดแล้วเหตุการณ์แบบนี้เป็นภัยก็แล้วแต่เนาะ
แม่น
เพราะว่าชาวลาวตอนนี้นะเสียใจแล้วเนาะเสียความรู้สึกนะบ่แม่นว่าเสียใจย้อนดอก
เออ
เสียความรู้สึก
แต่ว่าความรู้สึกดีๆที่มี
คันกะว่ามันสิบ่เป็นจริงได้จะสิเว้ามาก่อนเนาะอย่าไปให้ความห่วังเขาแล้วก็บ่ให้การรอคอยของเขา
แม น โดย
มันเสียความรู้สึก
โดย
มันเฮ็ดให้เสื่อมเสียสมมุติว่าคนอื่นเด้สิมาก็เสื่อมเสียแม่นบ่เขาก็บ่มีความเชื่อมั่นสมมุติว่าบ่มีแต่เจ้าสมมุติว่านะ
แม่น
โดย
อืม
งานแล้วเนาะ
อืม
อืม
เขาก็มีความเชื่อมั่นสมมุติคนอื่นเด้เขาสิมาคุยผู้สาวคนอื่นอีกเนาะคนสมมุติว่าคน
ถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งนี่เพิ่นเลิกกับผู้นั้นอยากมาขอคืนดีนี่เอื้อยสิเอาจั่งใด้เนาะ
โอ ตัวนี้นะแก้วมันแตกมันคือสิประกอบบ่ได้แล้วแต่มัน
อ๋
อ๋อ
ต้องแตกเลยแหละแก้วนะ
อ เอื้อยนี่ขอโน่เนาะ
แก้วมันแตกหรือว่าแก้วมันร้าวแล้ว
เออ
เนาะแบบคือสิบ่กลับมาคือเก่าดอกว่าซั่นซะ
มันมันบ่คือเก่าแล้ว
อ๋อโน่เลย
แม่น
No เลย
<laughs> ใจเอื้อยเพิ่นก็
<laughs>
<laughs>
แข็งอีหลีเนาะ
แม่นใจเด็ด
แม่น
สุดยอดอีหลีข้อนี้กันเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นบางคนนี่
ใจอ่อนเด้
แม่นง้อน้อยหนึ่งก็คืนเนาะ
บ่โอ๊ยบ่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 ข้อยข้อยใจข้อยลอยอยู่แล้วข้อยบ่แพ้ใดขนาดผัวข้อยตายทั้งคนข้อยยังบ่ได้ไห้คิดว่าเท่านั้นแหละ
อ่า อ่า อื
อืม
อืม
ม
ข้อยยังบ่ได้ไห้เลยน้ำตาข้อยยังบ่ได้ตกเลยคิดว่าเออตายก็คือตายทุกคนก็ตายคือกันหั้นนะ จะไห้ไปก็บ่มีประโยชน์หยัง
ผัว ผัวเอ้ยตายแล้วจักปีแล้วเนาะ
สามปีเลยเด้
สามปีนะ
สามปีแล้ว
อืม
อืม
อันว่าสิไปไห้นำผู้บ่าวเอ้ยเอ้ยยังหึง
ยังเหิง
<laughs> ขนาดผัวตายทั้งคนข้อยยังบ่ได้ไห้เพราะว่าย้อนว่าเพิ่
<laughs>
อืม
นสั่งไว้แล้วบ่ให้ฮอดให้ให้นำบ่ให้คิดฮอดเพิ่นไปดีแล้วเพิ่นไป
เออ เหนื่อย
มี
สบายแล้วจังซี่ว่าแนวนั้น
มีแต่ว่าเสียความรู้สึกธรรมดาเนาะ
เออมีแต่เสียความรู้สึกธรรมดาซื่อๆ
อ๋อ
อ่าเสียความรู้สึกเสียความตั้งใจและให้ความหวังเฮาเนาะถ้าบ่บ่จริงจังแล้วมาให้ความหวังเฮาเฮ็ดหยังอะนะ
โดย
ค่ะการคนเฮาก่อนก่อนก่อนสิเว้าออกไปเฮาต้องคิดว่าเว้าออกไปแล้วให้มันปฏิบัติได้ตัวจริงสมมุติว่าเนาะเจ้าเฮ็ดเออเฮ็ดได้
โดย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 
อืม
เว้าได้จึงต้องเฮ็ดได้ว่าซั่นซะต้องปฏิบัติตัวจริงให้ได้บ่แม่นสิเว้าอันบ่อ่าบ่มีเหตุมีผลแล้วเว้าน้ำท่วมทุ่งหั้นนะลมบ่มีฝนคือว่าหั้นนะคิดเทื่อหน้าคันสิเว้าหั้นหยังก็ให้คิดซะก่อนจึงเว้าบ่แม่นเว้าก่อนคิดนี่นะ
โดย เออ
คิดไปเว้าไปแล้วแล้วมันบ่มีผลเป็นจริงแล้วคือว่าซี่แหละแม่นบ่
อืมแม่นแม่นแม่นความเอื้อยข้อนี้เนาะ
อืม อืมคนเราข้อยก็จะว่าว่าอัน เจ้าก็เป็นอันความอะหยังก็คือว่าอันเป็นผู้ชายพออยู่บ่เขาว่า
ก็เพิ่นบ่ได้อั่นเว้าหยังหลายบ่เอ่ยโทรมาก็ขอโทษอย่างเดียว
บ่โทรมาเออมีแต่ขอโทษแล้วก็แล้วก็บอกว่าอันอันขอบใจที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันที่ผ่านมาหมดเท่านั้นเออ
อ๋อ
แล้วก็ขอโทษนะ
แสดงว่าเพิ่นบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจแล้วบ่เพิ่นนะ <laughs> โอ้เพิ่นสิ
<laughs>
ตัวสำเร็จล่ะ
อ่าโยยอมรับว่าตั้งใจมาหลอกขอโทษแล้วได้บัดนี้
เออเออขอโทษ
เออ
อื
อัน
ม
ก็ฮู้ขนาดอันอันผู้สาวว่าอยู่บ้านใดยังบ่บอกเลย
อืม
ข้อยเดาไว้ซื่อๆเขาก็ยังว่าว่ามื้อก่อนน่ะข้อยโทรว่าเจ้าเอาเอาเอาเมียคนลาวบ่เอาผู้สาวคนลาวยังปฏิเสธข้อยอยู่บัดสุดท้ายมาโทรมาบอกข้อยเอง
อืม
ปฏิเสธข้อย
อืม
แล้วก็ว่าโทรบอกเจ้าว่าบ้านนานกเขียนก็แม่นเป้าในมื้อนั้นโทรมาถามข้อยว่า
โดย
อันบ้านพี่นะกับบ้านนานกเขียนไกลกันคนละคนละฟากน้ำคนละว่าซื่อ
โดย
อ่า
บ้านนานกเขียนแถวใด
นี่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 ตัวผายนี่
นี่
อ๋อใกล้ๆ
เออ
บ้านหัว
กันนี้
ว่าตัวผาย
ผาย
อ๋อ
เออบ่ฮอดฮอดห้ากิโลซ้ำนั่นเขียนอันนี้
บ่แม่นนานกเขียนพู้นเด้เนาะ <laughs>
ลูกของอันนั้นลูกสาวของหมู่ข่อยอีกซ้ำ
อ๋
อื
ก็เขา
อ
ม
สิฮู้เขาส่งรูปนี้ไปให้ลูกสาวหมู่ข่อยเบิ่งแล้วโอ๊ยเฮามาหมู่เฮาอายุบ่ฮอดยี่สิบปีซ้ำบ่
อ๋อ
อื ม
มันเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่ง
เล็กน้อยนะเนาะ
เออเด็กน้อย
โดยโดยโดย
อืม
มีเนาะเรื่องแบบนี้ก็ได้
แม่น
อืม
เป็นตาเงิด
ขาดการติดต่อแบบ
มื้อเดียวเด้
มื้อเดียว
มื้อเดียว ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะ
แม่นประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
<laughs> ก็คือบ่
แล้วหั้นก็อันที่ผ่านมาแบบคุยกันตลอดแม่นบ่เอ่ย
ขาดไปเลยบ่
คุยกันตลอดเออทุกๆทุกทุกอ่ามื้อหนึ่งสามเวลาเด้
อ๋อ
อืม
โดย
เพิ่นก็คุยกันมาตั้งเกือบปีเพิ่นก็สิบ่มีความรู้สึกดีๆต่อกันแหน่บ่เนาะ
ข้อยว่าอันข้อยก็จะถามว่า เจ้าเป็นคนอยู่บ่ข้อยว่าเจ้าเป็นผู้ชายพออยู่บ่ข้อยถามแนวนี้แหละ
เฮ็ดได้ลาวจั่งคุยได้หั้นนะเนาะ
หั้นแหละยังว่าเออคุยกับผู้หนึ่งไปเอากับผู้หนึ่งเขาก็โอ้ในโลกนี้ก็มีบ่คนแบบนี้เขาว่ายังมีอีกอยู่บ่เขาว่าอย่าสู้ให้มันมีอีกเด้อเขาคนแบบนี้นะ
เออ เมื่อก่อนน่ะเจ้าบ่ได้สงสัยบ่ว่าลาวคุยควบกันควบสองเลย
อ่าข้อยมาข้อยมาสงสัยในเดือนนี้ที่ผ่านมาข้อยก็บ่ได้สงสัยได้บ่บ่มีพิรุธน่ะนะเพราะว่ามันแตกแปลกแตกต่างกันเวลาคุยกันเนี่ยมันคนคนฮักกันนะมันสิแบบ
อ่า
โดย
มันสิมีพิรุธแบบว่าเว้านัวหัวม่วนเว้าหวานยิ้มแบบมันมีมีความสุขว่าซั่นซะร่วมกันน่ะบัดมาในเดือนนี้นี่มันบางเทื่อลมเฮาน้อยเดียวนี่ก็เท่านี้เด้ออิหยังหั้นนะมันก็แปลกแปลกแบบ
อืม แบบว่ามีธุระแบบมีเวียกมีหยังเนาะ
เออเออเออมีเออ
อืม
แล้วก็มีสายซ้อนตลอดบัดนี้นะ
อืม
เข้าง่ายๆชิดชายโทรไปกันเนาะ
เออเออเออติดสาย
ติดสาย
สายจ้ะก็เกิดกับว่างสายแล้วก็มาบอกกับเฮาคุยกับไผไม่ได้ว่าคุยกับเพื่อนมันมีนี่นะในอาทิตย์หลังนี่ยังส่งข้อความนี่โอ้ขอยลืมแล้วอันคลิปเสียงมาอยู่ว่ะไม่บอยไม่ได้มีใครหรอกมีแต่พี่คนเดียวนั่นแหละรักรักเอ่อรักเสมอนะว่าสิละ
ยังหยอดมาอยู่
อ่า เออหยอดคำหวานตลอด
ยังหยอดคำ
เออ
เออ
หวาน
เออ
<laughs> ตั้งต้มกันจนเปื่อยอีหลีเนาะ
อ่า บอยบอยไปธุระว่ะบอยว่างบอยจะโทรหาว่ะสิ
โทษอหลีลูกพี่พอแพ้
เออ อันนี้แหละค่ะว่าฮู้หน้าคนเฮาเนาะฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเนาะเออ
แม่
โดย
อย่าไปเชื่อเขาคนเลยเด้อเบิ่งเบิ่งโดนๆคือคือข่อยนี่เบิ่งโดน
อืม
โดยเนาะ
ๆเออเบิ่งไปโดนๆเกือบปี
อืม
จนเกือบปีแล้ว
บ่าวไทยนี่ก็ร้ายกาจเนาะ
แม่น
รายการ
บ่
ข่อยก็ยังว่าเอาสมองส่วนไหนมาคิดก็ยังงึดเนาะ
พอแล้ว
บ่แม่นเท่าแต่ว่าบ่าวชาวลาวสิซื้อร้ายกาจมันมีได้ทั้งสองทางเนาะ
ทั้งสองทาง
<laughs> เออ
เออ
อย่างเช่นชาวลาวเฮาในบัดนี้เนาะตั้งใจฮักแล้วเนาะแต่ว่า
ว่าก็มีทั้งอัน
แม่น
ผิดหวัง โอ้
แต่ว่ายังมีอีกอยู่บ่ผู้ชายแบบนี้นะ
เสียใจนำเอื้อยเพิ่นอยู่
<laughs> ยังสิมีมาอีกอยู่บ่ผู้ชายแบบนี้เขาว่า
โอ้โดยว่าเอ้า
ทั้งที่ที่เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้ต้องการหยังเนาะ ต้องการ
บ่
แม่นทางเงิน
แต่ความจริงใจ
อืมบ่อืมข้อยบ่เคยเรียกร้องจักเทื่อหือบ่เคยเรียกร้องเงินคำใด
ก็บ่ได้เคยเรียกร้องจักเทื่อบ่ อา
พวกข้อยก็มีพอกินพอใช้ของข้อยอยู่
อืม
อืม
ทางเพิ่นก็บ่ได้เคยเรียกร้องเงินจากเจ้าอีกบ่
บ่บ่บ่
อ๋อต่างคนต่างคุยด้วยความจริงใจแต่คิดว่าเนาะ
อืม เออคุยแต่ว่าเรื่องความฮักมีแต่ความฮักแพงเท่านั้นบ่บ่ได้เรียกร้องเรื่องเงินเรื่องคำบ่ได้หยังมีแต่เพิ่นเองเป็นสิสร้างแผนสร้างนั่นสร้างนี่ว่าสิมาอยู่ลาวจังซั่นจังซี้สิมาไอ้สร้างธุรกิจน้อยๆอิหยังโอ๊ยเพิ่นลมโอ๊ย
อ๋อ คุยเพื่อให้ความหวังหลายเนาะ
เออให้ความหวังอีหยังหั้นนะ
<laughs> จนเอื้อยน่ะคิดไปต่างๆนานาแล้วเนาะ
บ่ข้อยก็บ่คิดหยังข้อยก็บ่ได้คิดหยังเออข้อยก็ฟังไปซื่อฟังๆๆไปมันสิเป็นจั่งใดเหตุการณ์มันน่ะนะเออ
บ่ เอ่อ
โดย
พอตอนจบข้อยก็คิดอยู่ว่าตอนจบมันสิเป็นแบบใดหั้นนะก็ฟัง
อืม
โดย
ไปว่า อ่าเฮาฮักกันนี่มันก็สิว่าสิสมหวังหรือบ่สมแต่ก็บ่ฮู้หั้นนะเราก็เออลมไป
อืม
เพราะว่าเนาะที่แรกหมู่ก็อ้อนเนาะเข้ามาคนแรกเลยในในในอันนั้นช่องอันเบาลาวนะเพิ่นเป็นคนแรกเลย
อืม โดย
โดย
อา
แล้วก็ลมกันเลยเนาะ
เออตื้อ
เฮ็ดเปิดเฟซเอ้ยเปิดใจใหม่บ่บัด
ว่าแหละว่าสิเปิดใจใหม่อยู่
อืม
<laughs> เปิดใจใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย ก็เพราะว่ากับคนนั้นก็คือไปต่อบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
มีแต่ผากถึงถ้าเปิดใจใหม่อีกก็ไผสิเข้ามาเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่น แม่นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดคือคนเก่าเด้อข้อยบ่เอาแล้วค่ะแบบนี้เออ
อ๋อ
ข้อยบ่เอาแล้วค่ะแบบนี้
โดยต้องการคนที่จริงใจ
เราเอาแล้ว
มันทำลายความรู้สึกกันเหลือเกินเนาะ
แม่นอืม แม่นแม่นแม่น
แม่น
โอ้คัน
อืม
คันอยู่ใกล้กันน่ะโอ้ จักสิเป็นจั่งใดข้อยย้านทะลุเลยแต่ <laughs> ข้อย
<laughs> เจ้ายันอดตีบ่ได้บ่
บ่ บ่ข้อยสิใช้เก็บเสียงเลย
<laughs> โอ้
<laughs> ใจข้อยใดใจข้อยใดใจข้อยใด
โหดอีหลี
แท้เนาะ
ข้อยสิใช้เก็บเสียงเลย
บ่ว่าไผแล้วมันหลอกกันเด้เนาะมันหลอกกันจนเปื่อยเลย
เออเออเออ อันนี้มันอยู่ไกลกันซื่อๆ
เออ
โหดอีหลีชาวลาวเฮาก็เนาะ
แม่น
แม่น
โอ้สุดยอด
ข้อยสิคันมันอยู่ใกล้นี่มันข้อยเก็บเลยเลยนะคันฮู้ในมื้อนั้นว่าเอ้ยเป็นแบบนั้นแบบนี้มันข้อยเก็บแต่มื้อนั้นเลยคันมันคันมันอยู่ใกล้ข้อยได้
อ๋อ
โดย
โหดแท้บ่แพ้
โหดจริงๆเนี่ย
แบบว่ามันเก็บอารมณ์บ่อยู่เลยเนาะ
เออมันเก็บอารมณ์บ่อยู่แม่นหยัง
<laughs>
<laughs> ข้อยสิเก็บไว้เลยข้อย
แต่มาคุมื้อนี่เด้ใครแน่ล่ะบ่อะอารมณ์
อา เออโอ๊ยบ่เป็นหยัง
ใครแน่แล้วเนาะอ๋อ
เออดีโอ๊ยมันก็ปกติแล้ว
หรือว่าให้อภัยเราอยู่บ่นี่ให้อ
บ่มีคำให้อภัยเลย
เอ่อเห็นกันยังสิร้ายคือเก่าเนาะ
เออ เอ่ออย่าให้ข้อยเห็นหน้าข้อยบอกเลยอย่ามาให้ข้อยเห็นหน้าอีกข้อยบอกอย่าแล้วก็อย่ามาคายเส้นทางข้อยอีกแล้วบ่ให้ข้อยเห็นหน้าอีกข้อยบอกเลย
เออ อ๋อ
มวยผ่านเส้นทางนี้เลย
เอ
บ่บ่บ่
ถ้ามาเที่ยวลาวก็แม่นต้องแม่นไปเขต
อ
เออสิไปไสก็ไป
อื่นเนาะ
อย่ามาให้ข้อยเห็นหน้าอีกแล้วก็อย่ามาเมืองข้อยอีกข้อยบอก
<laughs>
คันเห็นตัวจริงนี่ก็สิจื้ออยู่เนาะว่านะ
โอ้โฮตัดใส่กระบังมาข้อยก็จื้อคนผู้นี้
เออ <laughs>
ตัดใส่กระบังมาข้อยก็จื้อ
เพราะว่ามันเห็นกันคุมื้อเด้เนาะ
โอ้
แม่เฮ็ดกับคุมื้อ
อืม
อืม แบบแบบว่าคือถ้าโทรหาเราเปิดวิดีโอนี่แบบว่าเฮ็ดแบบใดก็เห็นเบิดนะเปิดวิดีโอเด้
อืม
มีแต่ภาคถึงบ่าวไทยนั่นละเนาะถ้าจะเฮ็ดแบบนี้ชาวลาวนี่มันโหดอีหลี
อา
โหดจริง
เนาะ
เออ
ๆบ่ได้โหดแต่เว้าไทยเนาะ
เอออา
เออ เก็บเลยว่ะคันเห็นน่ะคันมันอยู่ใกล้หั้นนะมันเก็บแต่มื้อนั้นเลยว่ะ
โอ
เก็บเมี้ยนดอก้
ฮะเอาจั่งใดทีมงานเราบัดนี้ได้ฟังเรื่องราวจากเอื้อยเพิ่นก็
มีแต่ว่าทาง มีแต่ว่าเอื้อยเพิ่นได้จบด้วยดีแล้วกับบ่าวไทยผู้
แม่น
แม่น
นั้นเนาะถ้าทางไผจะเข้ามาก็ติดต่อมาได้คือเก่าเนาะ
แม่น
แม
จบไปแล้ว
แม่
่
น
มันจบ
น
แต่ว่าต้องคนจริงใจได้บัดนี้
ไปแล้ว เออ
แม่นไผคิดอยากเข้ามาหลอกๆซื่อๆขอโนเนาะ
แม่น
เออ
อืม
แบบว่าบ่ต้องติดต่อเข้ามาก็ได้เนาะ
เออถ้าบ่จริงใจบ่ติดต่อมาก็ได้
แม่น
เสียเวลาลมมันนะ
อ
อืม
เราก็มีเวลาเรา
โดย
า
ก็มีเวลาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นน่ะนะแต่ว่าถ้าบ่จริงใจแล้วบ่อยากบ่อยากเว้าว่าซั่นซะ
เอ้อ จั่งใดก็น่า
อืม
แม่นแม่น
เห็นใจเอื้อยเนาะจั่งใดก็มีแต่ว่าให้เอื้อยนี่สู้ๆเนาะ
อืม
แม่น
เออบ่เป็นหยัง
สู้
มีแต่ขอให้
เอื้อยมันเกินร้อยอยู่แล้ว ใจเอื้อย
ภาวนาให้เอื้อยนี่
ๆใจเกินร้อย
เออ ใจเกินร้อยอยู่แล้ว
เจอคนที่สมหวังกว่านี้เด้อบัดนี้เอื้อยเด้อ
เออ
อ่ะสบายดีเนาะ
อา
เลย
อ่ะสบายดีเอื้อย
สบายดี
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อที่เล่าเรื่องราวให้ฟังเด้อ
อืม